ฝั่งรัฐบาลบ้าง
สวัสดี
คุณซิ
คุณนิรันดร์ นิรันดร์
ปล่อยตัวคุณสิเดี๋ยวนี้
ฉันไม่ใช่ลูกน้องแก
ทุกคนล็อก
ลบก่อน
โอ้ย ไอ้ดอน มันหนีไปแล้วตามไปเร็ว เร็ว
คุณสิ ล้อมเอาไว้ หยุด
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้ดอน เร็ว เฮ้ย
คุณสิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ต่อย เสียงปืนดังสองที่เราต้องแยกกันไปหมู นายไปกับฉัน
ครับ หยุด หมดฤทธิ์แล้วใช่ไหม ไป หายไปไหนวะ ไอ้ดอน สิรินดาล่ะ ไอ้ไตพาไปแล้ว โอ้ยไม่ได้เรื่องเลย หยุด เฮ้ย สดนักเลยเฮ้ยหนีเว้ย เฮ้ย เฮ้ย
สิรินดา
คุณสิครับ พักตรงนี้ก่อนครับ คุณไหวไหม
มีนายอยู่ด้วย ต่อให้ต้องบุกน้ำ ลุยไฟ ยังไงฉันก็ไหว
มา ขี่หลังผมไปดีกว่านะ ค่อยๆนะครับ
เหมือนตะโกนในใจ ถูกพัดให้ฟุ้งขึ้นมา ทุกทุกครั้งที่เราได้สบตากัน เหมือนกองไฟเก่าๆกลับลุกโชนบนเท้าทาน
บัคกะบูอินเตอร์